ดาราสาวเจอชาวเน็ตออกโรงเตือนแรง ระวังโดนแย่งผัว หลังอวดโมเมนต์นี้กับหวานใจ ในอินสตาแกรมส่วนตัว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานที่สุดในวงการบันเทิงสำหรับคู่ของเบนซ์ปุณยาพรและหวานใจ แก๊ปวิทนาถวัฒนะเจ้าของโรงแรมดังเก่าแก่ของพัทยา ซึ่งทั้งคู่ก็คบหากันมานานกว่า สี่ ปี และเพิ่งเปิดตัวคบกันในช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา แต่ไม่นานมานี้ชายก็ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอฝ่ายหญิงแต่งงานแล้วณเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสแฟนๆ และคนสนิทในวงการต่างร่วมยินดีกันทั่วหน้า สละโสดอีกคู่ เบ้นปุญญาพรถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงาน เบ้นปุณยาพรแซบเสียวหลุดเสิร์ฟมื้อแบบไฟลุกสวมชุดเกาะอกตัวจิ๋ว ภาพเซตแรก เบ้นปุณยาพรมาแล้วหลังควงหนุ่มหล่อเที่ยวต่างประเทศ เบ้นเจอชาวเน็ตเตือนระวังโดนแย่งผัว หลังจากที่ฝ่ายชายได้คุกเข่าขอสาว เบ้นปุณยาพรแต่งงานไปแล้วเบ้นก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆกับแฟนหนุ่มมาอวดแฟนคลับอยู่บ่อยๆซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่หวานใจอย่างหนุ่ม แก๊ปวิทนาถกำลังเข้าครัวโชว์ฝีมือทำอาหารให้ว่าที่ภรรยาได้ทานทำให้แฟนคลับหลายคนต่างอิจฉาในความรักที่ทั้งคู่มีให้กัน ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ ความรักช่างหอมหวานจริงๆเลยค่ะ คุณตลับไม่ทำขนมแล้วเหรอคะเชฟประจำตัว น่ากินมากค่ะพี่แก๊ปเตอร์ สปาเกตตี้หวานมาก ที่ทำเอาหลายคนหลุดโฟกัส เมื่อมีชาวเน็ตท่านหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์เตือน เบ้นปุณยาพรอย่างแรงว่า แจ้งเตือนดาราหญิงทั้งหลายอย่าอวดผัวเยอะ เพราะมีผู้หญิงอื่นที่จะงับผัวคุณ เป็นเพราะความอวดของคุณ